ครั้งหนึ่งนานมาแล้วเมื่อวานนี้ เรื่องมีอยู่ว่านายพรานหลายคนหลงป่าอยู่คนเดียวอย่างเดียวดาย
เดอะนายพรานหลายคนหลงป่าอยู่คนเดียวอย่างเดียวดายด้วย อะไรของมันวะเนี่ย
นายพรานคนนี้เป็นคนขี้เหร่แต่หน้าตาดีที่สุด
เดี๋ยว
นายพรานเป็นคนมีรูปร่างสูงเหมือนคนแคระ ผอมเหมือนหมูและหัวล้านดกดำเงางาม นายพรานหลงทางอยู่ในป่าลึกที่มีตึกรามบ้านช่องมากมาย อยู่มาวันหนึ่งนายพรานได้พบกับม้าดำตัวสีขาว
หมาดำ
นายพรานจ
หมาดำตัวสีขาว
ึงจับม้าขาวตัวสีดำนั้นเอาไว้ เพื่อใช้เป็นพาหนะ นายพรานกระโดดขึ้นขี่ม้า
มั่วโคตรมั่วเลย
ม้าวิ่งโรยโคลนฝุ่นตลบน้ำครึ่งแข้ง เมื่อเดินทางมาได้ระยะหนึ่งก็พบกับจระเข้ตัวหนึ่ง นอนอยู่บนต้นไม้สองต้น นายพรานไม่รอช้ารีบชักปืนสั้นยาวเก้าศอก
ปืนสั้นยาวเก้า
มาป้องกันตัวนายพรานยิงออกไปหนึ่งนัดเสียงดังปังปังปัง กระสุนเจาะเข้ากะโหลกแต่ไม่ทะลุผิวหนังของจระเข้จระเข้ร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้
เออ
นอนตายตาปริบๆหลับสนิทไปเลยหลังจากนั้นนายพรานก็นำเนื้อที่กระดูกของจระเข้มาย่างไฟในหม้อต้มน้ำเดือดแล้ว
เออ
เพื่อนำไปหารเย็นแต่กินตอนเช้า
อะไรวะ